สิ้นปีแบบนี้ครับตารางส่วนใหญ่ ก็ปาร์ตี้ไงครับ ผมกำลังจัดสถานที่นะครับไว้ปาร์ตี้กับเพื่อนๆครับ บรรยากาศแบบนี้ครับ ต้องตัวนี้นะครับ JBL PartyBox Stage สามสองศูนย์ ลำโพงที่ช่วยเติมเต็มทุกปาร์ตี้ ด้วยพลังเสียง JBL Pro Sound มาพร้อมกับ Woofer High Sensitivity สอง ตัว และ Tweeter คู่ให้รายละเอียดเพลงอย่างเต็มที่ เอ ไอ Sound Boost วิเคราะห์เสียงแบบเรียลไทม์เพื่อปรับระดับเสียงให้เหมาะสม ส่งผลให้เสียงมีพลังมากขึ้น ยกระดับการฟังเพลงแบบสเตอริโอ โดยการเชื่อมลำโพง สอง ตัวเข้าด้วยกัน หรือเชื่อมหลายตัว เพื่อเสียงที่ดังยิ่งขึ้นด้วย Auracast แสดงแสงสีและเอฟเฟกต์แสงแฟลชไปพร้อมกับจังหวะเสียงเพลงของคุณ ผสมผสานทั้งการร้องและการเล่นไปพร้อมกัน มีช่องเสียบกีตาร์และไมโครโฟนคู่ พร้อมระบบปรับแต่งเสียงคาราโอเกะ อี คิว ร้องเพลงหรือฟังเพลงได้สูงสุดถึง สิบแปด ชั่วโมง มีที่จับและล้อลากที่กว้างและทนทานสะดวกกับการเคลื่อนย้าย ไม่ว่าจะปาร์ตี้ที่ไหน จะริมสระริมสวนหรือริมทะเล ก็หมดห่วง เพราะลำโพงตัวนี้ป้องกันน้ำกระเซ็นด้วย ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ เปิดบ้านต้อนรับปาร์ตี้สุดเหวี่ยงกับเพื่อนๆ ต้องจัดแล้วครับลำโพง JBL PartyBox ซื้อได้แล้วครับที่ Power Buy ทุกสาขา ฟินแน่นอน